สวัสดีครับ มาพบกับ NETA V ครับ คันนี้ชาร์จ DC ไม่เข้าครับ อันนี้เรา test กับตู้ปตท หัว B นะ ก็ชาร์จเข้าครับ 11 นาทีกว่าๆแล้ว ตอนแรกมา 80 อันนี้ 85 แล้ว ก็ถือว่าชาร์จได้ปกติครับ อันนี้เรา ไม่ได้เปลี่ยนเฟืองด้วยครับ ก็ใช้เฟืองเดิมมาทำการซ่อมแซม modify ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ พบกับ NETA X กันอีกแล้ว คันนี้ชาร์จไม่เข้าครับ เป็นเคสผมลูกค้าเขาอยู่แถวลาดกระบัง ผมก็เลยให้เข้าอู่สยามตอน ผมก็ค่อยมาเก็บงาน อันนี้ผมก็เอาออกมา test ชาร์จกับตู้เชลครับ กับปั๊มเชล ไฟแรง แล้วก็แพงด้วย ชาร์จมาแล้วประมาณ 11 นาที ดูรายละเอียดนิดนึง โอ้ได้104 วัตต์เลย 4 กิโลวัตต์ จาก 7% ครับ ขึ้นมา 36 ชาร์จได้ปกติไม่มีปัญหาครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงครับ ก็เดี๋ยวคันนี้มีลง launcher ด้วย จัดให้ครบเลยครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับผม